ต่อไปนะคะเราจะทำการแบ่งครึ่งมุมไปดูขั้นตอนแรกเขาบอกว่าใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางรัศมียาวพอสมควรเขียนส่วนโค้งให้ตัดกับรังสี BC และรังสี BA นะคะตัดโดยจุดตัดเนี่ยให้เป็นจุด E และจุด D เรามา ทำตามเขาเลยนะคะเราจะใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลาง ตรงนี้นะคะ แสดงว่ารัศมียาวพอสมควรก็คือเราคะเนเอาได้เลยนะคะโดยไม่ให้มันเลยรังสี BC และ BA เนาะเพื่อที่จะให้มันตัด รังสี BC และ BA แบบนี้นะคะ ให้จุดตัดคือจุด E และจุด D เราก็ เขียนจุดตัดจุดตัดมันจะมี2จุด ก็คือ E และ D นะคะ จากนั้นไปดูขั้นตอนที่2ก็คือเราจะใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนะคะรัศมียาวพอสมควรเขียนส่วนโค้งภายในมุม ABC นะคะคำว่าภายในมุม ABC ก็คือส่วนโค้งต้องอยู่บริเวณนี้ เนาะ ใช้จุด D ก่อนนะคะ เป็นจุดศูนย์กลางแล้วก็ เขียนส่วนโค้ง แบบนี้นะคะจากนั้นใช้จุด E เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ รัศมียาวเท่ากับความยาวของรัศมีในข้อที่2นะคะก็คือ รัศมีเท่ากันนะคะที่เราใช้จุด D เป็นจุดศูนย์กลางนั่นแหละนะ แล้วเราก็เขียนส่วนโค้ง ให้ตัดกับส่วนโค้งในข้อที่2นะคะก็คือให้ตัดกับส่วนโค้งแรก เนาะที่จุดอะไรเขาให้ที่จุดอะไรเขาให้ที่จุด F นะคะเราก็จะได้จุดตัดของส่วนโค้งนะคะคือจุด F จากนั้นข้อที่4เขาให้เราลาก BF นะคะก็คือลากเส้นตรงจาก B ไปยัง F ให้เป็นรังสี เนาะ เราก็ทำเลย ลากแบบนี้นะคะ ปึ๊บขึ้นไป เมื่อลากแล้วนะคะก็จะได้มุม ABF อะค่ะ มุม ABF นะคะคือมุมนี้ เท่ากันกับมุม FBC นะคะคือมุมนี้นะคะเพราะว่าอะไรนะคะเพราะว่า BF เนี่ยเป็นเส้นแบ่งครึ่งมุม ABC นั่นเอง เนาะ